เช้าวันรุ่งขึ้นทนายความของบริษัทเข้าหาคานขอให้เขาลงนามในข้อตกลงเฉพาะเมื่อทำข้อตกลงเสร็จสิ้นเท่านั้นที่เขาจะได้รับมรดกของพ่อเขา ข้อหนึ่งมาเป็นผู้ปกครองของน้องสาวและน้องชายหลายคน ข้อสองเขาไม่สามารถย้ายออกจากบ้านนี้ได้ แต่เขารับอันที่สองไม่ได้ จึงรีบโทรหาเลขาของเขาทันที ขอให้เลขาจัดให้คนงานตกแต่งบ้านใหม่ สิ่งนี้ทำให้น้องสาวของเขาไม่พอใจแล้วดุเขา ชิลล่าก็ไม่เข้าใจมากนัก แต่คนสองคนกลับมีความสุขมาก นั่นคือป้าของคานและลูกพี่ลูกน้องของเขา พวกเขาทั้งสองต้องการต่อสู้เพื่อมรดกของพ่อของคานจริงๆ ตราบใดที่คานล้มเหลวในการปฏิบัติตามความรับผิดชอบตามที่พ่อต้องการพวกเขาสามารถฟ้องร้องศาลได้ แจกจ่ายทรัพย์สิน ระหว่างทานอาหารเย็นคานบอกพ่อบ้านของเขา พรุ่งนี้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนใหม่ เมื่อน้องสาวของเขาได้ยินดังนั้นเขาก็เดินจากไปด้วยความโกรธ ชิลล่าก็กล่าวหาเขาด้วยว่าทำไมจึงต้องทำเช่นนี้ คานตำหนิเขาและบอกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นแค่คิดถึงตัวเองก็พอ จากนั้นคานก็โกรธมากจึงหยิบกระเป๋าเดินทางและออกไปที่นี้ แต่เขาเสียใจเมื่อเขาเดินออกไปเพราะตอนนี้เขาไม่มีเงินมันสายมากและไม่รู้จะไปที่ไหน ในเวลานี้คานไล่ออกไปขอโทษชิลล่าและขอให้เขาอยู่ต่อ แล้วนางเอกก็ถามว่าทำไมถึงอยากตามมา ชิลล่าบอกว่าเขาจะอยู่เพื่อลูกๆได้ แต่คานไม่ได้รับอนุญาตให้ตกแต่งบ้านคานเห็นด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นคานตั้งเต็นท์ไว้ข้างนอก ชิลล่าเห็นดังนั้นก็สับสนจึงถามว่าเหตุใดจึงอยากตั้งเต็นท์ คานเพิ่งบอกว่าเขาอยากทำมัน เมื่อซิลล่ากำลังจะออกไปคานก็หยิบสร้อยคอของเขาออกมา ซิลล่ารู้สึกประหลาดใจมากในเวลานี้ ความจริงก็คือหลังจากที่ชิลล่าออกไปในวันนั้นคานก็ช่วยเขาหาสร้อยคอ คานช่วยซิลล่าสวมสร้อยคอและบรรยากาศในเวลานี้ก็คลุมเครือมาก อีกด้านหนึ่งป้าของเขาต้องการจับคาน วางแผนบางอย่างกับน้องสาวของเขาเพื่อทำร้ายคาน ในตอนกลางคืนคานได้รับโทรศัพท์จากรอปอภบอกว่ามีคนกำลังตามหาเขาอยู่ข้างนอก ที่จริงเป็นหุ้นส่วนของเขาเขาจึงดึงเขาออกมาทันทีและถามว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ได้ คู่หูของเขาขอให้ซิลล่าอยู่ที่นี่แล้วหลอกคาน แต่ชิลล่าปฏิเสธ ตอนนี้เขาข่มขู่ซิลล่าถ้าเขาไม่ทำตามที่เขาขอเขาจะแจ้งตำรวจทันทีและจับกุมทุกคน เมื่อชายคนหนึ่งออกไปมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในบ้าน เป็นน้องสาวคนเล็กชื่อแอนที่หายตัวไป ความจริงก็คือนี่คือแผนของป้าของคานและน้องสาวของคาน จุดประสงค์คือเพื่อกำจัดคาน หลังจากที่ซิลล่ารู้ว่าแอนนี่หายตัวไปเขาก็รีบวิ่งออกไปตามหาเขาทันที ในที่สุดก็พบแอนนี่ในป่า แต่ในเวลานี้คานเข้าใจผิดว่าชิลล่าไม่ได้ดูแลน้องสาวของเขาอย่างดี เมื่อคานกลับถึงบ้านลูกพี่ลูกน้องของเขาก็เริ่มทะเลาะกับเขา ถามเขาว่าทำไมเขาไม่ดูแลน้องสาวของเขาให้ดี เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นคานกำลังคิดถึงปัญหา เมื่อชิลล่าเข้ามาเขาก็บอกไปตรงๆว่าเขาถูกไล่ออก เมื่อได้ยินสิ่งนี้ชิลล่าก็ตกใจมากแล้วถามเขาว่าทำไม คานบอกว่าเขาดูแลน้องสาวของเขาไม่ดีนัก ทั้งสองจ้องหน้ากันนานกว่าสิบนาที คานหยิบเงินที่เขาเตรียมไว้ออกมามอบให้เขา อย่างไรก็ตามซิลล่าไม่ยอมรับมันในครั้งนี้ และบอกว่าเขาไม่ต้องการความสงสารเขา แล้วเขาก็กลับเข้าห้องอย่างเศร้าใจมาก นั่งอยู่บนเก้าอี้และร้องไห้ และคานก็ไม่เก็บเขาไว้ เมื่อศิลาเพิ่งเดินออกจากบ้านคู่หูของเขาก็โทรมา ในเวลานี้แอนโกรธมากเมื่อรู้ว่าชิลล่าถูกไล่ออก คานไม่คาดคิดว่าน้องสาวคนนี้จะมีอารมณ์ไม่ดีเช่นนี้ จากนั้นเขาก็อธิบายให้เขาฟังว่าซิลล่าถูกไล่ออกด้วยเหตุผลบางประการ แต่เขาก็ยังไม่อยากได้ยินมัน ดังนั้นคานจึงทำได้แต่อุ้มน้องสาวของเขาลงไปชั้นล่างเท่านั้น อีกด้านหนึ่งศิลาก็กลับไปยังที่ของตน แล้วบอกว่าถูกไล่ออก คู่ของเขาโกรธมากขู่เขาทันที บอกว่าจะแจ้งตำรวจจับทุกคน ทุกคนหยุดเขาอย่างรวดเร็ว จากนั้นซิล่าก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องบอกว่าเขาเต็มใจที่จะขอร้องคานอีกครั้ง เขาจึงมาที่บริษัทของคานแต่ได้พบกับลูกพี่ลูกน้องของคาน ลูกพี่ลูกน้องของคานให้ความบันเทิงแก่เขาอย่างอบอุ่น ถามเขาเกี่ยวกับสาเหตุที่เจาะจงว่าทำไมเขาถึงถูกไล่ออก แต่คานเห็นฉากนี้ ถามชิลล่าว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกัน จากนั้นชิลล่าก็รู้ว่าเขากำลังถูกลูกพี่ลูกน้องของคานเอาเปรียบ จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากลูกพี่ลูกน้องของเขาและออกจากบริษัทไป เมื่อเขาเดินออกจากบริษัทคานก็ไล่ตามเขาไปทั้งสองมีการต่อสู้ครั้งใหญ่อีกครั้ง แต่หลังจากพูดจบซิลล่าก็เสียใจ และไม่รู้จะอธิบายให้คู่ของเขาฟังอย่างไร